สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand คลิปนี้นะคะ ทิปจะมาสอนวิธีในการสมัครแพ็กเกจ Disney Plus Hotstar ในราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทต่อ สามสิบ วันเท่านั้น จากปกติราคาจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อ สามสิบ วันนะคะ เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครแพ็กเกจนี้กันนะคะ ซิมที่สามารถสมัครได้นะคะ สามารถสมัครได้ทุกซิมและก็ทุกเบอร์ที่เป็น เอ ไอ เอส นะคะและก็สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นทั้งระบบเติมเงินและก็ระบบรายเดือนนะคะ สรุปก็คือสมัครได้ทุกซิมที่เป็นของ เอ ไอ เอส นะคะ แต่ก็มีซิมที่ไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะคะ ก็คือซิมที่เคยสมัครแพ็กเกจนี้ไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถนำมาสมัครซ้ำอีกได้นะคะเงื่อนไขต่อมานะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจนี้กันนะคะ เราจะได้ชมภาพยนตร์ ซีรีส์ ละคร รายการ และก็เรื่องราวต่างๆ จากค่ายหนังยักษ์ใหญ่ ทั้งจากดิสนีย์ พิกซ่า มาเวล Star Wars National Geographic รวมถึงภาพยนตร์ซีรีส์ชื่อดังจากเอเชีย และก็จากประเทศไทยด้วยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ สามารถรับชมภาพยนตร์จากแพ็กเกจ Disney Plus Hotstar ได้ สอง เครื่องต่อ หนึ่ง บัญชีนะคะ ก็คือเราใช้เบอร์เดียวสมัครแพ็กเกจ เราสามารถที่จะล็อกอินดูหนังได้ สอง เครื่องเลยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ สามารถรับชมภาพยนตร์ที่สมัครผ่านแพ็กเกจ Disney Hotstar ได้ทางแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar โหลดแอปได้ทั้ง iOS และก็ Android นะคะ หรือจะรับชมผ่านเบราว์เซอร์ Chrome Safari Firefox Android ที วี และก็ Apple ที วี นะคะ สามารถรับชมได้หลายช่องทางกันเลยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งานคือ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน และก็จะต่ออายุอัตโนมัติจนครบ สิบสอง รอบบิน หรือว่าจนครบ สิบสอง เดือนนะคะ แต่เราสามารถที่จะยกเลิกแพ็กเกจได้ตลอดเวลานะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ เป็นการสมัครครั้งเดียว แต่จะต่ออายุอัตโนมัติจนครบ สิบสอง เดือน หรือจนครบ สิบสอง รอบบินนะคะ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สามารถเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส นะคะ ชื่อเว็บ เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช ดิสนีย์ จากนั้นเลือกคำว่าไปนะคะ จากนั้นให้เราเลือกคำว่าแพ็กเกจรายเดือน สี่สิบเก้า บาท และก็เลือกสมัครเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราตรวจสอบเบอร์ที่เราสมัครเติมเงินให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็กดยืนยันนะคะ จากนั้นเราก็จะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัครสำเร็จมาให้เราอีกทีนะคะ เป็นอันว่าเราได้สมัครแพ็กเกจ Disney Plus Hotstar เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่แอดได้สมัครเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ